ดีค่ะ
แกงสวัสดีครับผม
เรียนครับเรียนครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เดี๋ยว ลงบ่ายโมงฮะ
โอ้บ่ายโมง แกงครับ แกงครับไปครับงานก็ไปโอเคครับ แกงเมื่อวาน ครับยอด
หนึ่งสอง
แกงครับ แกงครับเจอกัน
ข้าวก่อน อ๋อเดี๋ยวรอนะ
เดี๋ยวกลับมาเรียนเหรอคะ
แกงครับแกงมาให้หน่อยนะครับ
ได้เจอกันครับพี่แกเลยพี่แพทฝากมา เดี๋ยวพี่แพทฝากมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเจอก่อน
เดี๋ยวกลับมาเรียนเหรอ
ทำอะไรพี่
ประชุมทั่วไป
โชคดีนะ
ไปดี
ไปละ ตีค่ะหมดเลย
เดี๋ยวเจอกันนะ
กินข้าวแล้วมาใหม่เหรอ
พี่แกงบอกแป๊บเดียว
เดียว ยืนตรงนี้
อะไรไหมครับแก แกครับอะไรแกครับ
นี่มาทำอะไรเอ่ย
เรียนครับเรียนครับ
เลิกลงกี่โมง
เลิกลงกี่โมง
4 โมง
อ๋อ เดี๋ยวขอคลิปได้ไหมอ่ะ
ตอนออกนะครับ
อ๋อ ตอนนี้ได้ปะตอนนี้รีบปะ
ต้องไปแล้วนะ
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะว่า ตอนออกก็ต้องไปที่หนึ่ง
อ๋อ เจอ้อมารับปะคะ
ไม่ครับไปเอง
อ๋อไป
เท่าไหร่ไหมครับ
ครับผมครับ นี่แหละครับวันนี้เด็กครับ
แกเดี๋ยวรอนะ
โทษค่ะ
หันหาหน่อย
อย่า
4 โมงนะโอเค ถ่ายไปเลย
ถ่ายไปเรื่อยๆ
จังหวะเขาจะเข้า
คนอื่นไปไหน บ๊ายบาย
สุดยอดเลย
นะครับ
เหนื่อยปะเนี่ย เหนื่อยนะ
แกงครับ
พี่แกงดูเหนื่อยเนี่ย
ออดี้เป็นยังไงบ้าง
เหงื่อออกกระจายฮะ
เหงื่อออกออดี้เป็นยังไงบ้าง
อดีสนมากฟันจะหลุดไงฟั
อายุ
<laughs>
นจะหลุด
กี่เดือนแล้วครับ
ฟันหลุด
กี่เดือนแล้วครับเอาดี้
2 เดือนครับ
2 เดือนโอ้ครับผม
จ้า
แกงขอคลิปให้
เอาอยู่เต็มพัดกันเหรอ
อ๋อเต็มพัดแกงขอคลิปให้
เอาดีจ้า
วัยทำงานได้ไหมคะเป็นกำลังใจให้
อะไรนะครับ
บ่อยทำงาน
วัยทำงานตอนนั้นให้วัยเรียนโอเค
วัยทำงานใช่ไหมครับได้เลยใช่ไหมครับ
ได้โอเคค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผม Kangsom นะฮะสำหรับ KSFC นะฮะ ที่อยู่ในวัยทำงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามที่กำลังทำงานอยู่นะครับก็ขอให้มีกำลังใจที่ดีในการทำงานแล้วก็สู้ๆนะฮะมันเราจะเจอปัญหาแตกต่างกันไปนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีแรงใจที่สู้แล้วเนี่ยผมว่าเราจะผ่านทุกอย่างไปได้ครับยังไงก็สู้ๆแล้วกันครับผม
ค่ะ
แกงครับหนึ่งสองสาม
<laughs> อ๋อขอกินเวฟ ใครขออะไรปะ ไม่พี่ไม่ได้ถ่าย ขอกินเวฟขอเยอะไหมแก
ขอกิน
แกงครับ แกงครับเอาบุญมาฝากนะครับ
ค่ะ
ครับสาธุครับ
อ่า
เฮ้ยไม่ถ่ายด้วย พี่แกไม่เอาหน้าหรอก
เดี๋ยวฝากไว้ถ่ายหน่อยนะครับ
เดี๋ยวให้ฟ้าส่งก็ได้ค่ะ
ครับ ครับผม
อะไรก็ได้
<laughs> ตัดตัวออกมาอ่ะเดี๋ยวถ่าย
ใช่ไหม
ได้ไหมเมื่อกี้ดูได้ไหม เดี๋ยวไปดูนะ
เอามาก่อนนะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวต่อนะครับ
ครับ ได้ถ่ายรูปก่อน
เอาเลย
แกงกินแฟนคลับได้ไปดูไหมอ่ะที่ไปร้องเพลง
อะไรนะครับ
กินแฟนคลับ
ไปร้องเพลงด้วย
ร้องเยอะปะ
ได้ดูไหมอ่ะหรือว่าไปยังไม่แน่ใจ
ไม่คงไม่ได้ดูครับคงไม่ได้เข้าไปดู
ร้องกี่เพลงรู้ปะ
สี่ครับสี่
สี่เพลง
วันเสาร์นี้ออปโปใช่ไหม
ถ่ายได้ปะเนี่ยมือสั่นมาก
จำไม่ได้
จำไม่ได้
Oppo
วันเสาร์มีงานออปโป
จริงเหรอ
เอ๊ยยังไม่รู้
ไม่รู้โอเค
ไม่เลยครับ
โอเค
แน่ใจนะแน่ใจ
แก
พี่เจอแกบ่อยกว่าเจอแขก
<laughs>
หัวเราะอะไร
ไม่แคร์เลย
จริงเหรอ
ใช่ ขอบคุณครับ
ไงกาล่า
เยอะเยอะได้ไหมเนี่ยเยอะจุก คลิปกินแฟนคลับ
แกล้งเขียนเลยเขียนอะไรเขียนรู้ไหม
ครับ
ไม่เจอกันนิดเดียวลืมเราอะ
เขาแซวเล่น เจอกันบ่อยจริง
แกงขออีกคลิปได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
จีนแฟนคลับอะค่ะ ตอนนี้ทุกคนพยายามที่จะแย่งชิงบัตรกันอยู่ใช่
ไฟฮะ
ไฟ โอเคค่ะ
ครับสำหรับคนที่กำลังไฟนะฮะสำหรับทีมแฟนคลับนะฮะก็ ยังไงสู้ๆแล้วกันนะฮะทำเต็มที่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะรับรองว่าเรายังมีอีกหลายงานที่เราจะไปนั่งฟังเพลงร้องเพลงกันชิวๆนะยังไงก็เราเจอกันครับกับทีมแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะ
ไปละเจอกัน
บ๊ายบาย
ครับผมเจอกันครับ
ห้ามเลยนะ พี่แก แล้วไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปเรียนต่อตอน
อ๋อ เลิกดึกเลยปะเนี่ย
ก็ไม่มากนะ